บนี้นะคะ ราคา สี่ถึงห้าหมื่น เลย ราคา สี่ถึงห้าหมื่น เลยนะคะ เราจะไม่จำหน่ายในราคานี้แน่นอน ไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้อแข็ง ห้า นิ้ว หก นิ้ว รุ่นนี้เอาอยู่ ใครกำลังตามหาห้ามพลาดไลฟ์นี้เลยค่ะ ห้ามพลาดไลฟ์นี้เลยนะ ตกแต่งกิ่งไม้ ไม้เนื้อแข็ง ไม้ไผ่แข็งแข็ง ต้นสน ไม้สด ไม้เท่าต้นแขนต้นขาเนี่ยเอาอยู่หมดเลย เพราะว่าเราเผื่อว่าเราจะต้องสับไม้ว่ามาทำเอ่อมาทำเชื้อเพลิง หรือว่ามาทำเป็นฟืน ตัวนี้แหละ คุ้มสุดๆนะ เห็นแบบนี้ flash sale เท่าไหร่เรายังไม่รู้ ต้องถามน้องแอดมินแล้วแหละว่าเราจัดโปรมาเท่าไหร่ ยังไง มีของแถมดีด้วยนะ ของแถมดีๆมา แอดมินต้องเอาของแถมมาโชว์หรือเปล่า ต้องเอาของแถมมาโชว์ให้ทุกท่านได้รู้หรือเปล่า ว่าโปรดียังไง เครื่องนี้เครื่องอะไร เห็นแบบนี้ชื่อรุ่นว่าอะไรรู้ไหมคะ เครื่องสับไม้ห้านิ้ว เครื่องยนต์เจ็ดแรงม้าเต็มมาตรฐานยุโรป มาตรฐานยุโรปเลยนะคะ เหล็กหนา เหล็กหนามาก เครื่องยนต์มาตรรับประกันหนึ่งปีนะคะ โครงสร้างรับประกันสองปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัชพืช ถ้าไม้เนื้อแข็งสับได้นะ วัชพืชต่างๆ เอาอยู่หมด มาดู flash sale กันไหม flash sale เราให้เท่าไหร่ เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ และ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ flash sale จาก สี่ถึงห้าหมื่น จาก สี่ถึงห้าหมื่น เราให้เหลือเพียง เราให้เหลือเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญของแถมเราจัดหนักจัดเต็ม แอดมินของแถมมาเลยค่ะ เดี๋ยวเห็นอย่างนี้นะ ใบมีดเดี๋ยวเราจะเอาใบมีดมาโชว์ เราแถมใบมีดให้อีกหนึ่งชุด แกะกล่องกันให้ดูสดๆตลอด นี่แกะกล่องกันให้ดูเลยค่ะ นี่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 โอเคเหล็กหนาเกรดดีเกรดพรีเมียมนะคะ เรามาดูด้านในกันเลยดีกว่าว่าด้านในมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ อันดับแรกนะคะ หนึ่งเลยถุงมืออย่างดีนะคะ แบบหนาเลยค่ะ สองนะค้อน สองค้อน ค้อนพันกรัมนะคะ เห็นแบบนี้เกรดดีนะเขาเอามาเขาไม่ได้เอามาแจกแบบไก่กานะคะ เอามาแจกเกรดดีนะคะสามค่ะ จะเป็นครีมค่ะ ครีมแปดนิ้ว ไขควง ไขควงปักแฉก ประแจตัว L เป็นชุดหกเหลี่ยมค่ะ แล้วก็มีประแล้วก็มีประแจเป็นเซตแปดตัวด้วยนะคะ ที่สำคัญเรามีประแจสองตัวจากเครื่อง แล้วก็มีใบมีดด้วยนี่ใช่ไหมเราเอามาโชว์ให้ลูกค้าดูด้วยเลย เกรดพรีเมียมนะคะ เราเอาไปให้เป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ ประแจสองตัวนี้เราก็จะมีแถมให้ไว้สำรองในการใช้งานจริง เผื่อว่าเราต้องมีการบำรุงรักษา ประแจตัวทีค่ะ แล้วจะมีคู่มือการใช้งานใบประกันไปพร้อมเครื่องด้วยนะคะ จะมีคู่มือใบประกันไปพร้อมเครื่องด้วย คู่มือการใช้งานอย่างละเอียดนะคะ เป็นภาษาไทย อย่างละเอียดเลยให้ทั้งหน้าหลัง ก็คือกลับได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ เราแถมให้อีกด้วยนะคะ เราแถมให้อีกด้วย ราคานี้ของแถมเยอะขนาดนี้ไม่คุ้มได้ยังไงคะ ไม่คุ้มได้ยังไง สตาร์ทง่ายแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูกันเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูกันเลยค่ะ เครื่องยนต์กี่แรงม้า ตัวนี้จะเป็นเจ็ดแรงม้าเต็มนะคะ รับประกันหนึ่งปีมาตรฐานยุโรป สตาร์ทติดง่ายมากๆ อยากฟังเสียงกันไหมคะ อยากฟังเสียงการสตาร์ทไหมคะ เสียงแบบเพราะไพเราะสตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เป็นน้ำมันเป็นเครื่องเบนซินนะคะ มีทั้งมอเตอร์และก็เครื่องยนต์ เครื่องสับไม้ ไอเทค Machine ราคาดีมากๆ เตอร์ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แบบเครื่องยนต์ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท และที่สำคัญทั้งหมด ของแถมทั้งหมดนี้ทุกรายการทั้งหมดนี้ ลูกค้าได้ไปเลยค่ะ